สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าคุณพระสินีนาฏไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลสมเด็จพระญาณวชิโรดมเมื่อวันจันทร์ที่ 28 ธันวาคม 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสุรินทโรอดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาปุญญนนทวิหารณอาคารปุญญาวาสวัดธรรมมงคลเถาปุญญนนทวิหารเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครโดยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีสวมชุดไทยวิจิตรลดาและประดับดวงตราเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นปฐมจุลจอมเกล้าพร้อมกับดาราและประดับเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 10 ชั้นที่ 1ในการเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 7 วันพระราชทานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรอดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาปุญญนนทวิหารณอาคารปุญญาวาสวัดธรรมมงคลเถาปุญญนนทวิหารเขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ